สวัสดีครับ ผมอาจารย์ซีเบอร์ห้า นี่เป็นครั้งแรกที่ผมจะทำวิดีโอการเรียนภาษาอังกฤษยาว ห้าสิบ ตอน ถ้าเราตั้งใจเรียนตั้งใจฝึกฝนตามที่ผมแนะ ผมรับรองว่างานนี้ภาษาของคุณจะเปลี่ยนไป ไม่ว่าภาษาอังกฤษของคุณในตอนนี้จะอ่อนแค่ไหน รับรองว่าคุณจะต้องเก่งภาษาแน่นอน ส่วนคนที่เก่งอยู่แล้วก็ถือโอกาสนี้ทบทวนแล้วก็ฝึกตาม ภาษาเนี่ยยิ่งฝึกคุณจะยิ่งแข็งแกร่งขึ้น ในอดีตตอนหนุ่มๆผมพยายามไปเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยตามสถาบันกวดวิชาต่างๆ เรียนแล้วก็เลิก เรียนแล้วก็เลิก จะตั้งใจเรียนแค่ไหน ก็ไม่เคยประสบความสำเร็จสักที ส่วนหนึ่งเป็นเพราะพื้นฐานภาษาของผมเนี่ยมันไม่แข็งแรง เสียงท้ายคำอ่ะก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามันสำคัญมาก ตอนไปเรียน converse ก็ออกเสียงผิด คุยกับเพื่อนคนไทยอ่ะเราก็คุยกันพอได้นะ แต่พอเจอฝรั่งตัวเป็นๆเขาก็มักจะทำหน้างงเหมือนไม่เข้าใจประโยคที่เราพูดเลย สุดท้ายผมก็ถอดใจเลิกเรียนภาษาอีกเลย แต่อยากบอกพวกเราว่ายังไงเราก็หนีภาษาอังกฤษไม่พ้น หนีไม่พ้นจริงๆนะ ตอนอายุผม สี่สิบแปด ผมทำงานเป็นที่ปรึกษา มีลูกค้าที่ต้องดูแลเนี่ยมาก ก็คิดว่าชาติเนี้ยไม่จำเป็นละ คงไม่ต้องใช้ภาษาอีกแล้ว แน่นอน แต่แล้วโชคชะตาก็พาผมไปเจอฝรั่งเข้าแบบเต็มๆ มีคนชวนไปเข้าโครงการของ ยู เอ็น เวลาตอนที่เรียนน่ะก็มีล่ามคนไทยอ่ะแปลให้เราฟัง พอเรียนไปสักระยะฝรั่งที่มาจาก ยู เอ็น น่ะก็ชอบวิธีคิดวิธีทำงานของผม เห็นว่าผมอ่ะหน่วยก้านดี เขาก็มาชวนไปทำงานด้วย เอาละสิผอ.คนไทยก็บอกเราว่าไม่เป็นไรหรอก ภาษาอังกฤษไม่แข็งแรงก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องห่วงนะ เอาเข้าจริงๆตอนเข้าไปทำงานด้วย ตอนประชุมออนไลน์อ่ะ ไม่มีคนแปลให้ คุยกันอังกฤษล้วนๆเลยแหละ แล้วพอฝรั่งเขาถามเราว่าเข้าใจไหม คุยเราจะไปตอบว่าไม่เข้าใจมันก็คงไม่ได้นะ ก็เราก็เลยตอบไปว่า yes นะ พอถึงเวลาทำงาน ลงมือทำงานจริงๆอ่ะ เราทำงานไม่ตรงกับที่เขามอบหมายให้เราอ่ะ เราฟังไม่เข้าใจไง เราก็เลยทำผิดไป ถึงตอนนี้ผมรู้แล้วว่าเราต้องพูด เราต้องฟังได้ ผมก็รีบหาที่เรียนภาษาทันที ตอนนั้นก็คิดนะว่าค่าเรียนเท่าไหร่อ่ะ ก็สู้แล้วล่ะ เชื่อไหม ผมโชคดี ครูของผมอ่ะ เขาเปิดโครงการเรียนฟรีเฉยเลย ทั้งๆที่เขาก็มีสถาบันสอนภาษา ใครเรียนน่ะ ก็ต้องจ่ายค่าเรียนหลายหมื่นอยู่นะครับ ตอนไปเรียนน่ะ ผมนั่งเรียนกับน้องอายุสิบกว่าขวบเนี่ย เราเรียนกันแค่สองคน ครูส่งบทเรียนสั้นๆ ไม่กี่ประโยคมาให้เราสองคนน่ะ ลองฝึกพูด ผมฝึกแค่ไม่กี่นาทีก็พูดให้ครูฟังเลย ครูก็ตั้งกล้อง แล้วก็ให้ลองพูด แล้วก็อัดเทปไว้ ผมก็พูดปึ๊ดเดียว ผมมั่นใจมากว่าเสียงผมน่ะ ดี เวลาผ่านไปอ่ะ ผมถึงรู้ว่าเสียงผมน่ะไม่ได้เรื่องเลย แต่ครูก็ไม่บอกผมสักคำว่าเสียงผมน่ะเป็นยังไง หลังเรียนจบครูก็ส่งลิงก์ไฟล์มาให้ผม ให้ไปฝึกอีก พร้อมกับกระดาษหนึ่งแผ่น พี่ซีลองฝึกฟังแล้วพูดตามนะ ครูยังย้ำอีกว่าสามรอบแรกเนี่ยพี่ซีดูตัวหนังสือได้ แต่ต้องฟังและพูดตามนะ แต่รอบที่สามและสี่อ่ะพี่ซีห้ามดูตัวหนังสือนะ ก่อนจะจากกันครูก็บอกว่าถ้าคุณพูดไทยได้ คุณก็พูดอังกฤษได้ พวกเราพร้อมไหมครับ ที่จะฝึกพูดแบบเดียวกับที่ผมเคยฝึก นับหนึ่ง ฝึกพูดอังกฤษให้เหมือนฝรั่งอ้อเอาให้เป๊ะที่สุดเลยนะ แล้วก็อัดวิดีโอส่งผมด้วยนะ อาจารย์ซีเบอร์ห้า